สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาออกกำลังกาย เย้ถ้าเอาท่าที่หนึ่งก่อนดีไหมคะ คุณลูก
กระโดดตบไง
อ่ะโดดตบ เดี๋ยวก่อนนะคะ เอาท่ายกเวทก่อนดีกว่า อ่ะข้างละสิบห้าทีละกัน อ้าวหันอ่ะนะคะ
เดี๋ยวนับให้นะ
เท้า อ้าวหนึ
หนึ่
่
งสอ
งเก่งท้องด้วย
ง สาม
สอง
สา
สาม
ม สี่
สี
ห้า
่
ห
ห้า
ก เจ
ห็
ด
ก เอาใหม่ค่ะ เจ็ด
เจ็ดเออเจ็ดเลยวะ
แปด เก้า ช้าๆค่ะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ้าว เปลี่ยนมือ เดี๋ยวเวทจะหล่นใส่หัว ตัวอะไร อ้าว ค่ะ อ่ะ เอาใหม่นะคะ อ้าวยกแขน เท้าเอว ก้มนิดนึง ขบแมวท้องไว้ อ้าวยก หนึ่ง เก่งไว้ค่ะ สอง ช้าๆ สาม สี่ ห้า อ้าว หก เจ็ด แปด นะคะ เก้า เก่งท้องไว้ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่า โอเคค่ะ เราก็ เรามาทำท่าสควอตกัน อ่ะ ยกแขนไว้ เก่งหน้าท้องไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สิบทีก็พอค่ะ ห้า หก
ยี่สิบเลยไหม
เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค